หนู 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 น้องที่กินขนมแล้วไม่ร้อง วันนี้เราก็จะมาร้อง เงียบ เล่นเกมไหนดี มันก็มีเยอะมาก ผมต้องเสียงแบบนี้เหรอ เสียงมันเร็วไอ้นาย มีเกมที่ไม่ได้เล่นด้วย จะเล่น Roblox แล้วกัน รอแน่นอน
เกมเฟซฟัน
ขอบคุณตัวนี้เยอะ
ตัวทำเหมือนกันแล้ว วันนี้ให้
ห้าแดงห้าใบซะ เลื่อนนี้ออกไปจากสนามคุย ออลสตาร์ผมก็จะเทพ เดี๋ยววันนี้จะแจกรหัสหรือไม่แจกก็แล้วแต่พวกเด็กกระโปรง วันนี้จะแจกรหัสสำหรับคนกาก เอาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็
ถ้าเฮาลงคลิปแล้วเฮาได้เงินบ่ ถ้าเฮาลงคลิปแล้วเฮาได้เงินบ่
บ่ จนกว่าเฮาสิดัง ไม่ อันนี้ เป็น นี่ตัว ตัวนี้ แค่นี้นะครับทุกคน ผมขอ 10 ไลค์
เจ้าตัวทำอาจารย์
ผู้ติดตาม 20 คน นี่ก็รหัสสำหรับคนกาก ไม่ได้เทพมาก มาดูกัน ติ๊ง แต่ก็คือของกลางนะ สำหรับคนกาก ดูว่าจะเป็นยังไง นี่ครับคน จะให้ดูสองเกมนี้ก่อน ออลสตาร์ก็ไม่ค่อยจะใกล้ ไม่ค่อยจะเทพเท่าไหร่นะ ขอบอก นี่นะครับคน แจกรหัสนี้ก็ขอห้าไลค์บางๆ นี่ แค่นี้ แล้วอันนี้ไว้เราได้ปะ เดี๋ยวก่อน นี่นะ แล้วก็ ควิงฮีทบีทบีท ก็เวล 100 แล้วก็เงินนี่ก็ใช้หมดแล้วนะครับ เอาไว้ขอบคุณหมดแล้ว ถ้าได้ตามครบ ผมก็จะแจกอีกเรื่อยๆ นี่นะ ไม่มีเหี้ยอะไร โอเค นี่นะครับ โอเค ผมได้อีก ก็จะได้แจกอีกเยอะๆ อันนี้ก็กาก ผมไม่ค่อยจะเล่น นี่มันได้อยู่อะ น่าจะหมดแล้วนะครับ แค่นี้ แค่นี้ บาย เดี๋ยวได้